หายใจเข้าหายใจเข้าก็งอเข่าหน่อยหนึ่ง กลั้นลมหายใจสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หายใจออก ขณะที่คุณหายใจออกนะคะพยายามผ่อนให้มันช้าๆแล้วก็บีบเข้าไปตรงใต้ท้องน้อยหายใจเข้า รู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอามือลงรู้สึกตัวทั่วพร้อม เนี่ยทำเพียงแค่นี้นะคะเรากำลังเดินทางไปนิพพานแล้วคิดง่ายๆเช่นนี้เอง นิพพานก็คือหายกลุ้มใจนิพพานก็คือวิมุตติสุข นิพพานก็คือผัสสะบริสุทธิ์ นิพพานก็คือความว่างจากเจอรี่ ดูข้างในนะคะ ในขณะนี้นะคะถ้าใครเห็นสภาวะวิมุตติสุข เรามาอยู่ในธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ธรรมชาติเนี่ยจะช่วยเอาเจอรี่ออกให้เราเนี่ยราว 70% ละ อีก 30% แค่นิดหน่อยที่เราช่วยตัวเองหน่อย แต่ 30% เนี่ยธรรมชาตินะคะ จะกันเจอรี่ออกให้เราสามารถสัมผัสความว่างเนี่ยได้ อย่างรวดเร็วมาก ฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ เริ่มสังเกตว่าเราเห็นความว่างไหม ความว่างตรงนั้นทำให้เราสัมผัสกับวิมุตติสุข ซึ่งเป็นสภาวะนิพพาน ที่เรา เริ่มจุ่มกับมันละ เข้าไปชิมลองละ ง่ายๆเองนะคะ ไม่ได้ยากเลยอ่ะ ต่อไป เราจะมากระตุ้นจักระนะคะ ร่างกายของเรามีจักระ7จุดนะคะ เนี่ยจากอวัยวะเพศขึ้นไปเนี่ยมี7จุด ฉะนั้นขอให้หายใจให้ลึกๆ <coughs> แล้วการเนี่ยยืนบนผืนหญ้าเนี่ย เราหายใจกระตุ้นจักระนะคะ เราจะดูดซับ เอาพวกมิเนอรัลนะคะ แร่ธาตุอะไรต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราทั้งสิ้นเนี่ยขึ้นมาได้ด้วย อ่ะ2 ก้าวนะคะก้าวออกเนี่ย2 ก้าวกางแขนออก เวลาหายใจเข้า หายใจเข้านะคะ คุณกลั้นเอาไว้ก่อน กลั้นเอาไว้ แล้วก็เอามือเนี่ยนะคะ ค่อยๆเนี่ยเข้ามา จนกระทั่งเปิดจักระ กระตุ้นจักระตรงนั้นเนี่ย คุณจึงจะหายใจออกนะคะ ช้าๆ ฉะนั้นหายใจเข้าเราต้องกลั้นไว้ก่อน จนกระทั่งไปเปิดจักระของกระตุ้นจักระนั้นๆก่อน แล้วค่อยหายใจออก นะคะอ่ะ จักระที่1บริเวณอวัยวะเพศหายใจเข้า จักระที่2บริเวณตันเถียนใต้สะดือนะคะ ท้องน้อยตรงนั้น หายใจเข้า จักระที่3บริเวณเหนือท้องหายใจเข้า จักระที่5บริเวณหัวใจหายใจเข้า จักระที่6บริเวณคอหายใจเข้า จักระที่7บริเวณหัวคิ้วจักระที่6โอเคโทษทีจักระที่6บริเวณหัวคิ้วหายใจเข้า จักระที่7สุดท้ายนะคะบริเวณกระหม่อมหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจเข้า เอาขาเข้ามานะคะ1ก้าวแล้วก็หลับตาดูข้างในค่ะ <coughs> ดูลมหายใจ ดูอาการหึ่มๆดูความนิ่งหรือวิมุตติสุขหรือนิพพาน ดูความเย็นของร่างกายดูทุกอย่างนะคะ คุณไม่ต้องดูแยกเลยคุณแค่เรียกว่าธาตุรู้มันทำงานเนี่ยมองทุกอย่างรวมกัน ฟังอันนี้ให้ดีนะคะผัสสะบริสุทธิ์สำหรับคนใหม่นะคะ ฟังให้ดีนะ ดูสภาวะข้างในว่าถ้าขณะนี้ข้างในของคุณเงียบ นิ่ง ไม่มีเจอรี่ ไม่มีเสียงในหัวเลยข้างในเงียบกริบ แต่ในขณะนี้คุณก็ยังคง รับรู้เสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงธรรมชาติ หรือเสียงของเทคโนโลยี คุณกำลังรับรู้ โดยที่ไม่มีเสียงพากย์ข้างใน ไม่มีการเอาฉลากมาติด มาเรียกว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรใช่หรือไม่ นะคะ คุณก็ฟังเสียงสักแต่ว่าเสียง คุณกำลังฟังเสียงตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คุณกำลังฟังเสียงตามที่มันเป็นอย่างนั้นเอง คำพูดเหล่านี้เราฟังจนเฝือ ฟังจนชินหู แต่เราไม่รู้ เราไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร เราไม่รู้ว่าสภาวะจริงๆเป็นอย่างไร มาตรงนี้คุณรู้แล้วนะคะ คุณกำลังฟังเสียงสักแต่ว่าเสียง โดยที่ในหัวไม่มีเจอรี่เข้าไปเรียกชื่อ การฟังเสียงเช่นนี้ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ นี่คือสภาวะ ผัสสะบริสุทธิ์ ผัสสะบริสุทธิ์คือนิพพาน พยายามทำความเข้าใจนะคะ ประสบการณ์นี้ทั้งหมด เรียกว่านิพพาน คุณกำลังสัมผัสความเย็นของผิวหนัง ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ตามที่มันเป็นอย่างนั้นเอง ตะถะตา คุณไม่มีเสียงเรียกในหัว คุณเพียงแต่รับรู้ เฉยๆ ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ประสบการณ์นี้ทั้งหมด คือ ผัสสะบริสุทธิ์ คุณกำลังรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียก นิพพาน ฉะนั้นในขณะนี้นะคะ ธาตุรู้ของคุณน่ะ กำลังรับรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัส ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ประสบการณ์นี้ทั้งหมด เรียกว่าผัสสะบริสุทธิ์ เรียกว่านิพพาน ตรงนี้คือปัญญาหัวหอกที่อาจารย์ให้นะคะ แล้วคุณก็เอาไปย่อย คุณก็เอาไป เช็คนะคะ กับสภาวะของตัวเอง แล้วก็รับรู้ด้วยตัวเอง คุณก็จะเข้าใจเนี่ยมากขึ้น จะเกิดอาการซาโตริ อ๋อ อย่างนี้เอง อ๋อ ฉันรู้แล้ว ซาโตริ เป็นการตรัสรู้น้อยๆ คือรู้เอง ซาโตริ คือรู้เองน้อยๆ แล้วมันจะเต็มไปด้วยความปิติ ต่อความรู้ ต่อไปนะคะ เราจะมาล้างท่อพลังงานในร่างกาย ซึ่งมี 12 ท่อนะคะ เรากระตุ้นจักระแล้ว เราจะมาล้างท่อพลังงาน นะคะ 12 ท่อ ฉะนั้นขอให้หายใจลึกๆ